อนๆวันนี้ <laughs> พามาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะอาลีกำลังแต่งว่าวให้เด็กๆอยู่นะคะ วันนี้น้องเขาได้คุณน้าทำว่าวให้เหรอคะ
ใช่ครับ
เออน้าเขาทำว่าวให้นะครับโอ้น้องบอกว่ากี่ปีแล้วคะว่าวนี้
สามปีแล้วครับ
โอ้สามปีแล้วนะคะว่าวตัวนี้นะคะ น้องเขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะเพื่อนๆน้องเขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะ เล่นมาสามปีแล้วแล้วก็มาติดกระดาษใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออกระดาษนี้เขาติดเขาติดกระดาษเขาติดทุกปีนะคะเพื่อนๆเนาะ เล่นพอเวลาเสียเขาก็มา อ่า ติดใหม่กันเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะว่าวควายนะคะ สวยมากเลยนะคะ แกะลายฉลุด้วยนะคะ แกะลายฉลุมีหน้าด้วยค่ะเพื่อนๆมีตามีปากด้วย มีนี่ค่ะ ของอาลีอาลีไม่ติดนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีอะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่ งอนมีงอนด้วยนะคะงอนสีทองสวยมากเลยค่ะ น้องเขาให้คุณน้าทำให้นะคะ เล่นมาสามปีแล้วนะคะว่าวตัวนี้โอ้โหเหลือเชื่อว่าเล่นมาสามปีแล้วเนาะอืมสุดยอดเลยทนทาน แล้วก็มีว่าวนกด้วยนะคะ <laughs> ว่าวนก
นี่จากกี่นั่น นั่งมาแล้ว
แต่งว่าวก่อนนะคะเพื่อนๆแต่งว่าวก่อน แต่งว่าวก่อนระหว่างนี้ดิฉันก็จะ หาขาตั้งกล้องก่อน <laughs> มาเล่นว่าวสนุกสนุกค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณนารัช Channel สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมมาแล้วหนึ่งคน <laughs> มาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะ มาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะ คุณนารัต คุณนา รัช Channel นะอาลีอาลีช่วยจำด้วย อาลีช่วยจำด้วย สวัสดีค่ะ มีคนมามอบหัวใจให้แล้วสองดวง มาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะ พี่คุณนรัตน์มาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะ
วันนี้ที่ไปดูล่ะ แม่มันว่าทำลายร่างกายทำกูต้องวนเลยนี่
<laughs> เอออย่าเล่นยาวๆหลานเนอะ
เออไม่รู้เรื่อง
เออคนคนแรกสองคนเลยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณนารัตน์ที่เข้ามารับชมไม่มีประกาศจดชื่อไว้
โอ้ยลงลงไม่งูมั้ย
<laughs> บาลีช่วยเล่นด้วย เล่นด้วยครับ น้องตัวเล็กอ๋อนี่พี่เขาเข้ามาทักทายแล้วมอบหัวใจให้สองดวงด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนารัตน์มากนะคะ นารัต Channel เข้าไปดูได้นะน้องๆนะ เข้าไปดู YouTube กับช่องพี่นารัตน์ได้นะ ใคร ใครใครเล่นใครดู YouTube ไปไปดูช่องพี่นารัตด้วยนะพี่นารัตเข้ามาดูเราเนี่ย <laughs> พี่นารัตเขาทำ YouTube ด้วย ขอบคุณค่ะคุณนารัต มาเล่นว่าวด้วยกันค่ะวันนี้ลมแรงค่ะอาลีพาว่าวมาปล่อย อาลีเลยเป็นอาชีพนี่นี่นี่คุณนารัต คุณนารัต Channel โอเคเดี๋ยวเข้าไปหาดู คุณนารัตนะคะขอบคุณมากมากเลยนะคะที่เข้ามารับชม
อามินแปลว่า
วันนี้อาลีก็ อ่าช่วยเด็กๆทำว่าวนะคะว่าวตัวนี้นะคะน้องเขาทำมาอ่าน้องเขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะว่าวตัวนี้แล้วก็มาติดกระดาษใหม่คือคุณน้าเขาทำให้นะคะ แล้วอาลีก็ช่วยมาแต่งแต่งให้นะคะเดี๋ยวไม่มาดูกันอีกทีค่ะว่าจะขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะคะเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วแล้วก็หล่นลงมา
มันไม่ปานดวงเขาแล้ว
<laughs>
โอ้มันให้ล้วน
เออ
ว่าอย่า
เอาเชือกยาวๆนิดเลย เออนู่นๆอีกตัวหนึ่งค่ะสีน้ำเงินขาวค่ะว่าวนกน้องทำเองเหรอคะนั้น โอ้น้องทำเองนะคะ เด็กที่นี่เก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทำว่าวเก่งกันจังเลย เนี่ยค่ะ
เออเออ เดี๋ยวกันโก้
น้องเขาทำเองนะคะตัวสีน้ำเงินแล้วก็มีว่าวนกตัวนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวอาลีจะช่วยน้องเขาปล่อยว่าวนะคะว่าวตัวนี้น้องเขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะแล้วมาติดกระดาษใหม่นะคะเป็นคุณน้าแถวบ้านของน้องเขา อ่าทำให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เดี๋ยวปั้น
ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ไปเลยไปให้ไกลๆเลย
เอ้ยป้าไปที่ไอ้กวาด
แล้วก็ และมีตัวนู้นนะคะเพื่อนๆตัวข้างบนนู้นนะคะของอาลีนะคะอาลีปล่อยอยู่สองตัวนะคะตอนนี้ ของอาลีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้ว นู้นค่ะสองตัวไกลๆนั่นเป็นของอาลีนะคะเพื่อนๆนู้นค่ะของอาลีนะคะเป็นว่าวเอ่อ ว่าวเอ่อจุฬาและตัวสีตัวสีแดงนี่ว่าวจุฬานะคะของอาลีแล้วก็ตัวสีเขียวข้างบนนู้นนะคะเป็นว่าวนกแอ่นนะคะว่าวนกแอ่นของอาลีค่ะ แต่วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ เราจะมาดูว่าวของน้องๆเขาค่ะว่าขึ้นดีหรือเปล่า เล่นเผื่อด้วยนะคะคุณนรัตน์ค่ะได้ค่ะคุณนรัตน์เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหนูเข้าไปทักทายในช่องพี่นะคะตอนนี้อ๋อขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ไหนอะ <laughs> มองไม่เห็นไอ้ยะ ลอนลอนลอน มันข้ามหัวไป <laughs> ว่าวตัวนี้น่ารักจะแก่แล้วนะว่าวมันแก่แล้ว <laughs> ว่าวแก่แล้วนะคะน้องเขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะตัวนี้ก็เลยจะ มีคนดูสามคน <laughs> ว่าวตัวนี้เขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะเพื่อนๆเล่นมาสามปีแล้วก็เลยจะแบบ จะแบบว่า อาจจะแก่ไปนิดนึง <laughs> สามปีแล้วยังได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะโอ้ขึ้นหรือเปล่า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  <laughs> ไม่ขึ้นไง <laughs> เดี๋ยวแต่งนิดนึงนะคะเดี๋ยวแต่งนิดนึง เดี๋ยวแต่งนิดนึง
ไอ้มีด ไอ้มีด เดี๋ยวนี้ลงไปในนู่นละมาวะเดี๋ยวนี้แล้วลงไปในนู่น
ลมแรงมากเรา ลุ้นลุ้นลุ้นคุณนารัตช่วยลุ้น <laughs> ขอบคุณค่ะลุ้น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 ขึ้นแล้วค่ะขึ้นขึ้นห้าเชือกขาดค่ะ
เหยียบเนื้อแรง เอาเด่นดู
เอาเชือกนวลแรง
ขึ้นเลยดิ
ขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าเชือกอ่อนเกินนะคะ
วางครบได้ไหม วางเลยไหม
มาอีลกบ้านเร็วลูก
ระวังเลย
ไปอยู่ไปข้างมาเลยไปมาลกมาเลย
เหยียบเนื้อแรง
เชือกนวลแรง
เหยียบเนื้อแรง
<laughs>
หมอนกเล่นเลยเดียว
ฮะ
ร่วมได้เร็ว
ไม่รู้ ว้าว โน้มาโน้ไม้ไปเล่นที่ดินเขาโน้ไม้ลงไปเล่แต่
อ๋อเลยนะ
นั่นเลยเขา วาง
ก็ไปว่า
ว่าวนกหล่นไปแล้วนะคะ ว่านกแอ่นหล่นไปแล้ว นกแอ่นนกแอ่น อันนี้ว่าของน้องเขานะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เชือกขาดนะคะเชือกอ่อนเกิน
ดับขึ้นนะค่ะดับขึ้นค่ะ
ดับขึ้นก้านดับขึ้นก้าน
ขาด
ว่าวนกอลีไปหล่นที่ในสวนเขาเลย
ไอ้ไอ้นี่ข้าวนกมือ
เจ้าของสวนเขาว่าไม่นะ
ไม้ผู้หญิงกาวไปเออ
นะ เออ ว่าอลีไปหล่นในสวนข้างสวนบ้านนู้นนะคะ เด็กๆมาเล่นว่าวมาออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีสามคนดูค่ะ ตอนนี้อาลีกำลังไปเก็บว่าวอยู่นะคะเพื่อนๆดูเด็กๆไปพลางๆนะคะ <laughs>
ไปขึ้นมาพวกมึงเลยดิ
ฮะล้นเชือกขาดนี่เลยตัวนึงนึงตัว เออตัวนี้ปีกนวล ลมแรงเล็กเดียว เออวางได้วางได้ปล่อยแล้วนะคะน้องปล่อยว่าวนกแล้วค่ะโอ้ว่าวนกว่าวนกว่าวนกไอ้แล้วนะคะโอ้หล่นไปแล้ว <laughs> มาเล่นว่าวสนุกสนุกกันค่ะเพื่อนๆ แคบแคบเขาตาเดี๋ยวลมมดเออคุณนารัตเป็นคนใต้เหรอคะคุณนารัต เขาบอกแคบแคบเขาตาเดี๋ยวลมมด คุณนารัตเป็นคนใต้นะคะคุณนารัตอยู่ที่ไหนคะ เมื่อกี้ว่าวนกอาลีเออว่าวนกแอ่นนะคะขาด
ปีกนวล
ถึงอันนี้
ตัวนี้ปีกแกง
เสือคาดอะพี่
มามันเล่นน้ำเลยเดียว
อ่า รอให้แห้งก่อนเลย ถึงมันล้นผือถ้ามันเสือกไม่คาด
มามันเล่นนี่ไม่ลมแต่มันเบื่อเดียว เละถึง ลมไปตาหนัว ลมแรงเกินเนี่ย
ถึงตากให้แห้งกันเลย ดูดูว่าวนกแอ่น เอ้ยดูว่าจุฬาไปพังๆ โอ้ขึ้นดีจังเลย ขึ้นดีจัง
เออ
ไอ้บ่าวที่ซื้อ
อยากหน้าเลยเหรออยากล้างยี่ดา
ไอ้บ่าวน้องที่ซื้อ
ว่าได้ยังอยากล้าง
ที่ซื้อของเราไปเนี่ยบ่าวลี
อยากหน้าเลยลูก
บาลี
อะ
น้องที่ซื้อของเราไปก็บอกขึ้นดีนี่แต่ว่าเสียงดังกบเสียงบอกควายเลยใช่ไหม
ลมแรงไงว่าว่า
ที่ใส่แอกให้น้องกันนั่นที่คล้ายไป
อืมอืมแองยัง
เออที่ว่าเสียงแอกดังนั่นว่ะ
ดังนักตอนตอนนู้นตอนนี้
อ๋อขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไปแล้ว ว่าวนกของน้องก็ขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆ
อะไรในยูทูบ อะไรในยูทูบ เรากลางอะไร
เห็นบอกควายนี่ไม่ปล่อยเลยว่าบอกควาย
อ่า อ่า
<laughs> สวัสดีค่ะใครเข้ามาใหม่ฝากกด
อะไรประมาณนี้
คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เราอยู่ที่ท่าช้างบางกำนะคะท่าช้างบางกำ นี่ค่ะ ท่าช้างบางกำตรงหลังปั๊มเชลนะคะเพื่อนๆที่เดิมของเรานะคะ
ดูดูอะไรนี่
มาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะ
เรื่องรถ
อาลีอาลีว่าวนู้จะลงไหมนู้
ว่างที่เราวันนี้ ป้ามากับปูเลย ไม่ว่างอะไรกับ
ว่าวจุฬานะคะว่าวจุฬากับว่าวนกนะคะ
อ่าเลย เฮ้ยเดี๋ยวเรา เราไปติดไว้เดี๋ยว เรื่องมา อ่า เราปีกวน ปีก็เม็ดอยู่ เด็กว่างบายเลยแต่ว่าลูกพี่ของนอน
รอว่าวจุฬาเล่นลมอยู่นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
มันขึ้นนายกัน
สวัสดีสองคนดู
ตอบว่าไม่ว่างเลย เดี๋ยวไม่พ้นเจองูกัน
มาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆมาดูเด็กๆเล่นว่าวกันค่ะ แล้วแล้วค่ะ สวัสดีห้าคนดูค่ะ <laughs> สวัสดีห้าคนดู สวัสดีค่ะ อยู่ใกล้ๆมาดูด้วยกันได้นะคะ <laughs> เราอยู่ที่ หลังปั๊มเชลนะคะ หลังปั๊มเชล ลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้ ว่าวจุฬา ว่าวนก แล้วก็ ว่าวนก ว่าวนกสองตัวนะคะเพื่อนๆ
นี่ตัวรถออกกองข้างแดงนี่มันมาว่างวาวกันข้างอยู่ที่บ้านเดียว พอดีแล้วก้อยกับไม่ก้อยกับไม่น่าติดกินได้ห
ว่าวควายนะคะ ว่าวควายของเด็กๆนะคะ ขาดไปเลยนะคะ เขา <laughs> เป็นว่าวของน้องเขานะคะ น้องเขาทำน้าแถวบ้านทำให้นะคะ ตัวนี้เล่นมาสามปีแล้วนะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้นะคะ ว่าวโนเอ็นค่ะขึ้นสูงมากค่ะคุณนารัตน์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม คุณนารัตน์อยู่ที่ไหนคะคุณนารัตน์อยู่จังหวัดอะไรคะ อันนี้ว่าวว่าวอ่า ว่าวนกแอ่นนะคะของอาลีนะคะ อ่าหล่นลงน้ำนะคะขาดไปแล้วนะคะ ขาดไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูว่าวสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะลงไลฟ์กันแล้วนะคะ ขึ้นสูงมากค่ะคุณนรัตน์ขึ้นสูงมากเลยค่ะว่าวของเด็กๆนะ เด็กๆก็เล่นว่าวกันนะคะ สนุกกันค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์กลางทุ่งนานะคะเพื่อนๆมาดูเด็กๆเล่นว่าว แล้วก็มาออกกำลังกายด้วยค่ะ ขึ้นสูงมากค่ะซูมก็ภาพแตกนะคะก็เลยไม่ค่อยซูมนะคะมองเห็นไกลๆแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ แค่เก็บแล้วไม่รอบบ้านได้แล้วมาเลยย่อคำแล้ว ใส่รับแล้ว เก็บแล้วเหรออาลี เก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกอีกสิบนาทีนะคะ อีกสิบนาทีเราจะลงไลฟ์กันแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ อีกสิบนาทีแล้วตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบแล้วนะคะหกโมงสี่สิบ หกโมงห้าสิบดิฉันก็จะลงไลฟ์นะคะ เราก็จะมาไลฟ์กันวันหน้าเนาะมาดูอาลีปล่อยว่าวทีเดียวห้าตัวไปเลยนะคะห้าตัวแล้วก็มาดูเด็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณหัวใจสองดวงของคุณนารัตน์นะคะ คุณนารัตน์น่ารักที่สุดเลย <laughs> คุณนารัตน์ ขอบคุณค่ะ
ว้าวเลย โคตรเกิน
โอเคแล้ว เนี่ยค่ะ โอเคแล้ว <laughs> จะกลับแล้ว โอ้ ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นอีกแล้วค่ะว่าว ว่าวจุฬาอาลีก็กำลังจะลงแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังจะลงแล้วนะคะ
โอ้ตัวนี้เลข
ว่าวจุฬานะคะว่าวจุฬาของอาลีที่ปล่อยนะคะ ก็กำลังจะลงแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังจะลงแล้ว
เออนี่นายก็ทำเอาแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะเพื่อนๆวันนี้อาลีก็เก็บว่าวจุฬาแล้วนะคะว่าวจุฬาของอาลีก็เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากดูคลิปวิธีการทำว่าวจุฬาด้วยนะคะ เราจะลงคลิปอ่าพรุ่งนี้นะคะ วันนี้กลับไปตัดต่อก่อนพรุ่งนี้ก็จะลงคลิปนะคะ
ออกไหวเลย
พรุ่งนี้จะลงคลิปวิธีการทำ
นั่นแหละก็จะพี่พี่เจ้าสาว
ว่าวจุฬาของอาลีนะคะ เพื่อนๆฝากดูคลิปพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ว้าว
คลิปว่าวจุฬาแล้วก็จะมีคลิปว่าวนกแอ่นเนาะ สองคลิป สำหรับปีนี้นะคะ การทำว่าวของเราทั้งหมดห้าตัวก็ครบแล้วนะคะ ก็จะลงเหลือลงอีกสองคลิปนะคะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะคะว่าวทั้งหมดของเราทำทั้งหมดห้าตัวนะคะว่าวตัวแรกของเราก็คือว่าวควายนะคะว่าวควายแล้วก็มีว่าวเอ่อตัวที่สองว่าวอะไรแล้วอาลี
วงเดือน
ว่าววงเดือนนะคะว่าววงเดือน
ว่าเนาะ
โอเคแล้วทำเผื่อด้วยหนึ่งตัวจะมาเล่นด้วยโอเคค่ะคุณคุณนารัตมาเลยค่ะมีให้เล่นเยอะเลยค่ะมาค่ะมาเล่นด้วยกันค่ะ <laughs> ตัวที่สองของเราก็คือว่าวงเดือนนะคะเราก็ อ่าทำไปแล้วนะคะ
เปียกมาก
ลงคลิปไปแล้ว
เล่นเล่นในเนาะเล่นกู
แล้วตัวที่สามก็คือตัวเมื่อวานนี้คือว่าวนกเนาะ ว่าวนกนกธรรมดาตัวสีเหลืองก็ลงไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลืออีกสองคลิปก็คือว่าวว่าวจุฬาแล้วก็ว่าวนกแอ่นนะคะเหลือสองคลิปที่เรายังไม่ลงนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะลากันไปแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณคุณนารัตน์มากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเหรอ
ขอบคุณ อ่าเด็กๆสวัสดีค่ะโอ้โหเด็กๆสวัสดีค่ะด้วยนะคะฝากเด็กๆด้วยนะคะเพื่อน <laughs> เด็กๆทำว่าวนี่ค่ะว่าวของเด็กๆเด็กๆทำเองนะคะเพื่อนๆเด็กๆทำเองเด็กๆทุกวันนี้เก่งมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเด็กเก่งมากเลยค่ะทำว่าวนี่ขึ้นดีมากเลยนะคะเมื่อกี้นี้ขึ้นดีนะคะตอนนี้ตอนนี้ลงแล้วนะคะตอนนี้ลงแล้วนะคะ อันนี้ว่าวควายก็ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมาแล้วค่ะนี่ค่ะว่าวควายว่าวควายตัวนี้โอ้โหดิฉันแบบ แบบเออดีมากเลยเด็กเขาใช้แบบทนุถนอมมากเลยนะคะเพื่อนๆว่าวตัวนี้นะคะน้องเขาเล่นมาสามปีแล้วนะคะ แน่น้องๆเขาโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณนารัตน์ คุณนารัตน์ให้ให้สิบคะแนนเลยค่ะให้เด็กๆ <laughs> เนี่ยค่ะ
นี่ตอนนี้อ่ะเนาะเล่นนะเอา
อันนี้คือว่าวควายของน้องเขานะคะเล่นมาสามปีแล้วนะคะพอพอ พอว่ากระดาษขาดอ่าน้องๆเขาก็มาติดใหม่แบบนี้นะคะเล่นมาสามปีแล้วนะคะตัวนี้ก็ยอมรับเลยว่าเด็กๆนี่เป็นทนุถนอมมากเลย เนี่ยพี่เขาชมพี่เขาชมพี่พี่นารัตน์เขาชมว่าสวยมากเลยครับเขาชมว่าน้องเขาสวยมากเลยเนี่ยค่ะ บ้านพี่อยู่ไหนบ้านพี่ นายณัฐพงศ์ขอบคุณค่ะทองสมอยู่นี่ค่ะอยู่ตำบลท่าช้างบางก่ำจังหวัดสงขลาค่ะท่าช้างบางก่ำสงขลาหมู่บ้านหนองขวนนะคะหนองขวน อยู่แถวอ่าตอนนี้เรามาเล่นอยู่แถวหลังปั๊มเชลนะคะหลังปั๊มเชลท่าช้างนะคะถ้าใครเอ่อมาขากลับจากหาดใหญ่ก็จะมีปั๊มเรียงเรียงกันหลายๆปั๊มนะคะจะมีปั๊มปตทปั๊มคาวเทคปั๊มเชลนะคะเราอยู่หลังปั๊มเชลนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ทุ่งนาหลังปั๊มเชลนะคะ ขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะคะที่เข้ามาดูเราแล้วก็มาดูเด็กๆเล่นว่าวกันนะคะตอนนี้ดิฉันก็กำลังจะลงไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าค่ำแล้วนะคะตอนนี้ค่ำมากแล้วเนาะจะทุ่มหนึ่งแล้ว
เรียกว่าตรงนี้
แสงแสงไม่มีแล้วนะคะแสงไม่มีแล้ว
พอดีลมแรงกันหน่อย
แสงไม่มีแล้ว เราก็ ลมก็แรงด้วยนะคะแล้วก็ว่าวก็ขาดไปตัวหนึ่งนะคะ <laughs> ว่าวนกแอ่นของอาลีขาดไปตัวหนึ่งนะคะหล่นลงน้ำนะคะขึ้นดีเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็ขึ้นดีนะคะเสียงดังเสียงแอ๊กดังมากเลยค่ะ เสียงแอ๊กดังมากเลยค่ะ คุณนารัตน์สวัสดีคุณณัฐพงศ์นะคะ ทักทายคุยกันได้นะคะ คุณณัฐพงศ์อยู่ที่ไหนคะถ้าอยู่แถวนี้ก็ อ่าเข้ามาชมกันได้นะคะเราก็จะมาเล่นตอนเย็นๆกัน แทบทุกวันนะคะบ่อย
มาช่วงพลาดอ่ะ เออ
มาดูกันได้ค่ะ มาดูกันได้ ว่าน้องแอนอาลีกำลังเก็บว่าวอยู่นะคะเพื่อนๆอีกสัก อีกสักสิบนาทีเราก็จะไปกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็เก็บว่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋ออยู่กระบี่คุณณัฐพงศ์อยู่กระบี่ ขอบคุณค่ะ คุณณัฐพงศ์คุณณัฐพงศ์อยู่กระบี่พี่ คุณณัฐพงศ์คุณณัฐพงศ์มาเล่นด้วยกันนะคุณณัฐพงศ์เคยมาสงขลาไหมคะ เคยมาสงขลาไหมคะ เคยมาที่หาดใหญ่ไหมคะหาดใหญ่เราอยู่ที่หาดใหญ่นะคะหาดอ่าตำบลท่าช้างนี่จะติดจะติดหาดใหญ่นะคะ ท่าช้างบางกำนี่จะติดกับหาดใหญ่เลยค่ะ แถวควนลังอะค่ะ จะติดติดกันนะคะ ถ้ามาถ้าจะไปหาดใหญ่ต้องผ่านต้องผ่านหมู่บ้านเราก่อนนะคะ ต้องผ่านต้องผ่านบางกำก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราอยู่ทางจะไปหาดใหญ่นะคะเพื่อนๆถ้าใครผ่านหาดใหญ่ก็แวะเข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะ <laughs> มาเจอกันได้ค่ะ ที่ทุ่งนาค่ะ ที่ทุ่งนา <laughs> เด็กๆก็กำลังเก็บว่าวอยู่นะคะ ขอเวลาอีกสักสิบนาทีนะคะเพื่อนๆเนาะ เคยครับ บ้านยายอยู่ที่นั่น อ๋อเหรอคะบ้านคุณยายอยู่ที่นี่ อ๋อค่ะค่ะค่ะ คุณยายเป็นคนสงขลานะคะ ไว้วันหน้ามาเที่ยวมาเจอกันบ้างนะคะ คุณณัฐพงศ์มาเล่นว่าวด้วยกันค่ะ <laughs> มาเล่นว่าวด้วยกันค่ะ เด็กๆก็กลับบ้านกันแล้วนะคะค่ำแล้วค่ะ เมื่อกี้คนมาดูแบบเป็นร้อยเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ ตอนนี้กลับไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ำแล้วนะคะ เมื่อกี้คนมาดูอาหลีเล่นว่าวเป็นร้อยๆเลยนะคะ เมื่อกี้ <laughs> เขามาชมธรรมชาติด้วยค่ะ เขาไม่ได้มาดูอาหลีอย่างเดียว <laughs> เขามาเที่ยวดูธรรมชาติดูเด็ก ๆ เล่นว่าวด้วยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันเป็นร้อยเลยเมื่อกี้นี้กลับไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณคุณณัฐพงศ์ขอบคุณคุณนารัชชาแนลนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพวกเรา ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เด็กๆขับรถดีๆนะ เด็กๆบ๊ายบาย กลับไปดูคลิปด้วยนะ <laughs> กลับไปดูคลิปด้วย พี่ลงคลิปให้ เด็กๆนะคะ เด็กๆเด็กๆแถวบ้านก็จะมาเล่นว่าวกันค่ะนะคะ <laughs> เมื่อวานก็กลับค่ำนะคะ เมื่อวานก็ไลฟ์สดจนค่ำเลยนะคะ วันนี้ก็กลับค่ำอีกแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังเก็บว่าวกำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะ เราอยู่หลังปั๊มเชลนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ปั๊มเชลปั๊มเชลสองปั๊มเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฮีโน่นะคะ หลังปั๊มเชล มีต้นตาลนี่ค่ะ ต้นตาลต้นตาลตรงนี้มีคนมาถ่ายคลิปหลายคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สงสารจังเวียดนาม
กลับแล้วเรากลับเป็นสองคนสุดท้ายอีกแล้ว มีคนดูห้าคนอยู่เลยพี่ <laughs>
แล้วว่าที่มาปล่อยรวมๆเด็กมามาว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสักสองวันนะคะ เราจะมาปล่อยกันรวมๆกันหลายๆคนนะคะเพื่อนๆจะมีเด็กๆจะมีคนมาปล่อยว่าวกันหลายคนนะคะ อีกสองสามวันเนาะแล้วเพื่อนๆฝากด้วยนะคะ อ่าไม่แน่นะคะ วันที่ยี่สิบห้านี้เราอาจจะไปสตูลนะคะ เราอาจจะพาเพื่อนๆไปไลฟ์สดดูอ่าการแข่งว่าวกันที่สตูลนะคะ จังหวัดสตูลนะคะเขาจัดงานแข่งว่าวนะคะ จัดงานแข่งว่าวที่จังหวัดสตูลนะคะ จัดงานแข่งว่าวที่จังหวัดสตูลในวันที่ยี่สิบห้านะคะเพื่อนๆในวันที่ ยี่สิบห้า นี้เราอาจจะมีไลฟ์สดแล้วก็จะทำคลิปลงใน YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้เราอาจจะไปที่จังหวัดสตูลนะคะ อาจจะนะคะ อาจจะไม่ได้ไปหรือได้ไปก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้มีการแข่งว่าวที่จังหวัดสตูลนะคะ มีการแข่งว่าวที่จังหวัดสตูล เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ